ครับกับเรียนท่านหัวหน้าพรรคท่านคณะกรรมการบริหารพรรค ท่านสื่อมวลชนพี่น้องวิทยุชุมชนทุกท่านนะครับจริงๆผมเองก็เหมือนกับท่านสุรินทร์คลังแสง ผมนี่เป็นคนทำวิทยุชุมชนช่วงแรกๆหลังรัฐธรรมนูญปี สี่สิบ หลังจากนั้นมันก็ถูกยุบถูกทำลายไป ต้องยอมรับว่าพรรครักไทยรักไทยในสมัยนั้นนะครับเป็นจุดเริ่มต้นในการที่จะชู ในเรื่องของวิทยุชุมชน เพราะเห็นความสำคัญว่าวิทยุชุมชนนั้น เป็นภารกิจของทุกคนที่อยู่ในระดับชุมชนเพื่อชาติผมมองว่าเพื่อชาตินะครับ นะครับแต่ว่าหลังจากนั้นมาก็เป็นคลื่นใหญ่ที่พยายามจะครอบงำวิทยุชุมชน เพราะฉะนั้นถ้าไม่มีวิทยุชุมชนนั้น ค่าโฆษณามันคนละเรื่องนะครับ เราจัด เอฟ เอ็ม เนี่ยชั่วโมงละแสนต่อเดือนถูกไหมฮะ วิทยุชุมชนเนี่ยห้าพันบาท สามพันบาท เพราะฉะนั้นก็เป็นโอกาสของวิทยุชุมชนเพราะฉะนั้นในในฐานะที่ท่านคุณหมอชลน่านเป็นหัวหน้าพรรคแรกๆเลยนะครับผมจำได้นะท่านคุณหมอครับ คุณหมอตั้ง คณะทำงานโดยท่านคมเดชชัยสมพลเป็นประธานในคำสั่งแรกๆของพรรคเพื่อไทย นะครับเป็นคำสั่งแรกๆของพรรคเพื่อไทยนะครับที่คุณหมอได้เข้ามาเป็นหัวหน้าพรรค ตั้งคณะทำงานขึ้นพิจารณาเรื่องนี้โดยเร่งด่วน ให้ความสำคัญมาก ผมก็ได้รับภาระนี้กับท่านคมเดชแล้วก็รวบรวมจากหลายๆท่าน นะครับโดยประเด็นหลักๆที่เรามองเห็นก็คือหนึ่ง วิทยุชุมชนนั้นไม่ควรถูกประมูล วิทยุชุมชนนั้นต้องเป็นมรดกระดับท้องถิ่น ประการที่สองครับคลื่น คุณจะไปลบเขาเหลือห้าสิบวัตต์นะครับไก่ขันยังดังกว่าเลย ถูกไหมฮะไก่ขันดังกว่าครับ นั่นก็หมายความว่านี่คือการทำลายวิทยุชุมชนโดยรูปแบบของกฎหมาย เพราะฉะนั้นสิ่งหนึ่งที่ผมคิดว่าเออมันไม่ได้สิเพราะว่าเราทำวิทยุชุมชนมาก่อนห้าร้อยวัตต์จริงๆแว่วแว่วแว่วเลยห้าสิบวัตต์ไม่ต้องพูดถึงนั่นก็หมายว่าถูกทำลายออกไป ก็ข้อหนึ่งก็คือว่าเพราะฉะนั้นอย่างน้อยๆก็ต้องเป็นที่ห้าร้อยวัตต์ ก็พิจารณากันต่อไปว่าห้าอาจจะไม่พอก็ขยายให้อีกกับกฎหมายที่ท่านพรรคเพื่อไทยลงชื่อเสนอนะครับห้าร้อยถึง หนึ่งพัน วัตต์นะครับไม่เกิน หนึ่งพัน วัตต์นะครับ ท่านขอมาห้าร้อยพรรคเพื่อไทยให้ถึงพันเลยนะครับบอกให้ แต่ว่าก็ไปพิจารณากันในชั้นกรรมาธิการอันนี้คือนี่คือใจที่เพื่อไทยมีสำหรับทุกท่านอีกประการหนึ่งที่เรามองก็คือว่า เรื่องรายได้ วิทยุชนเนี่ยนะฮะมันจำกัดจำเขียดเรื่องรายได้ อยู่ได้ไม่ได้ที่อยู่ที่รายได้เท่านั้น รายได้หลักพันไม่พอแล้วครับดีเจไม่พอกันก็ให้มีโอกาสนะครับในแก้กฎหมายนี้หมายความว่าท่านสามารถหารายได้แต่ว่ามันพออยู่พอกินมันพอสมควร นะครับแต่ไม่จะไปแข่งกับคลื่นใหญ่ก็คงไม่ใช่ถึงขนาดนั้นแต่ให้สามารถประกอบกิจการกันอยู่ได้ในฐานะภาคประชาชนอันนี้คือสิ่งที่ผมมองในคณะกรรมการอีกประการหนึ่งครับน้องหน้า คือในเรื่องของโทษอันนี้ผมก็มอง วิทยุชุมชนนะครับ ความผิดเท่ากับคลื่นใหญ่ปรับห้าล้าน ขายบ้านขายนายังมันยังไม่มีปัญญาเลยครับมีความผิดก็เลยแก้ไขว่าวิทยุชุมชนนั้นการลงโทษต้องต่ำปรับไม่ควรจะเกิน ห้าหมื่น แต่ไม่มีแล้วก็ไม่ได้นะครับเพราะว่าคลื่นเป็นเรื่องสำคัญของชาติก็ลดลงมานี่คือหลักๆนะครับที่มีการเสนอกฎหมายที่เสนอต่อสภาแล้วรู้สึกร่างหนึ่งนะครับร่างวิทยุเนี่ยรับไว้แล้ว นะครับแต่อีกร่างหนึ่งพระจัดสรรคลื่นความถี่นั้นเป็นร่างเกี่ยวกับการเงิน ก็ต้องส่งไปนายกอย่างที่ท่านหัวหน้าพูดนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ผมก็ขออนุญาตยืนยันว่าในนามของพรรคเพื่อไทยที่ตั้งคณะทำงานนั้น มีความตั้งใจครับถ้าไม่ตั้งใจไม่เป็นคำสั่งแรกๆของวิทยุชุมชนนะครับท่านหัวหน้าพรรคนะครับปรบมือท่านหัวหน้าพรรคด้วยนะครับนะครับ ครับวันนี้ก็ขอกราบขอบคุณแค่นี้ครับขอบคุณครับ